ฟินจิกหมอน คู่รักช่องสาม ควงแขนสวีทแคปชั่นเด็ดหวานน้ำตาลท่วม ขยันเติมความหวานให้กันไม่หยุด มีโมเมนต์ให้แฟนๆชาว เอ็น วาย ฟินจิกหมอนกันตลอด สำหรับคู่รักซุปตาร์ช่องสามอย่างพระเอก ณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา ที่ล่าสุดควงแก๊งเพื่อนดาราอย่างคิมเบอร์ลี่ หมาก ปริญ มาร์กี้ ราศรี เช็คอินที่ อิมแพ็ค อารีน่า เมืองทองธานี ร่วมชมคอนเสิร์ต Rainy a November to Remember Live in Bangkok ทุกคนสนุกแฮปปี้กันมาก เต้นกันมันสนั่น ขณะเดียวกันคู่รัก เอ็น วาย ก็ได้หย่อนโมเมนต์ตอกย้ำความหวานด้วยแคปชั่นว่า ตั้งแต่โควิดมา คอนเสิร์ตแรกคือ Is it raining and we all happy ด้านแฟนๆ กรี๊ดกร๊าดสนั่น ถูกอกถูกใจคอมเมนต์แซวกันรัวๆ